สวัสดีค่ะ วันนี้แคทมีเทคนิคดีๆนะคะสำหรับคนที่
โอ้ยหนูได้แค่ไว้ด้วยเอาเยอะ เขายกขา
มีปัญหานะคะ hamstring นะคะ
เขาเล่นแบบนี้เลย
hamstring มีปัญหานะคะ
hamstring
เราก็จะใช้วิธีการล็อกตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ไล่ไปเลยนะคะ
โอ้มันจริง
อืม
โอ้ลูกค้าบอกมันนะคะ อันนี้คือท่าใหม่นะคะ อันนี้คือการ
ๆอยู่อยู่ในห้อง practice เลยห้องเรียนนะคะ
ดูแลหมอนวดนะคะ ต้อง practice เลยนะคะ เราล็อกเอาไว้เลยนะคะ เราก็ไล่ขึ้นไล่ลงนะคะอ่า
ลงถึงตูดหน่อยดิ
อ่า
ตูดเลย
นะคะอ่าเราล็อกนี้เลยอะ
พี่กัญญาถึงสุด
ตรงนี้อ่ะ
โอ้โห
ตีศูนย์ตอบโจทย์ทุกเรื่อง
นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้า
หายตึงไหมคะ
มันมันดีมัน
หายตึงมันไหมโอ้โห
มันมันดี มันมันดี
มันดี
hamstring ตึงนะคะ เราก็สามารถใช้ลักษณะแบบนี้ได้เลยนะคะอ่านี่ค่ะเราสามารถไล่ขึ้นไปเลยค่ะ
ไม่ได้ก้อย ใช้ผ้าค่ะ ถ้ายกไม่ได้จ่ายผ้าภูษาไปหนึ่งผืน
อ่านะ
เอ
นะคะ
คะเราก็ไล่เป็นไงคะท่านี้ดีไหม
อ ดีค่ะ
โอ้โหนะคะ ได้น่องได้เอ็นร้อยหวายด้วยนะคะเลาะเลาะไปเลยนะคะโอ้ท่านี้จะต้องให้คุณลูกค้าช่วยนะคะอ่า
ใช้ผ้าปูสายืดลงก็ได้นะคะ
นะคะ อ่า
ในกรณี มือไม่ถึง
เราจะได้ไม่ต้องเมื่อยมือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็เป็นล็อกที่คอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปูสาผูกให้ลูกค้า
อ่านะคะใครที่เป็นลูกศิษย์ครูแคทเราก็ซื้อตีศูนย์ไปนะคะ สามารถใช้ท่านี้ ใครที่ไปมีปัญหาสลักเพชรนะคะ เราก็สามารถนะคะ
เบานะเบาไหมลูกเบา
อ่านะคะ ล็อกเลยค่ะ
นี่
จะเอาอีกข้างไหม
โอ
อ่าอ่ามีท่านี้อีกนะคะ
้
อ่า
ท่านี้
โอ้โห
ท่าหันข้าง
เลยค่ะ นี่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 
นะคะ อ่านี่เราก็ต้องไปสองอันเลยนะคะถึงจะมันนะคะ
โอ้แม่ก้อยทำได้ลูก
โอ้ เลิศมากท่านี้